กูโอ้ยแม่มีเจ้าตัวเล็กตัวเบอร์เด้อไปไปไปดึงไปดังชาสักเจ้าฟางนางธรณีป้าแน่กะเรือเนาะมีกะเล่เรียกจะตัวเล็กตัวเบอร์ไอ้บุญจะแต้นเต้นละอ่อนมันแน่เนาะมีกะเล่สมุดเรือ
สาธุ อืม
เนี่ยเนี่ยความสมุดเรือเอ้ยเลยจะขอการขอเจ้าในไปเล็กไปเบอร์เด้อ
สาธุ อืม
อันเปิดจริงๆเลยเลยรักเจ้านายนายเบ้านายก้าวเด้อ
อืม สาธุ สาธุ โอ้ เบิ่งพิณเพิ่นสมัยเก่า
บอก
พิณเพิ่นเนาะ เบิ่ง
บอก
โอ้ ของรักสมรักษาเพิ่นเยอะแยะเลย
น้อยน้อยหัวแจมไม่เอา
ครับ
อยู่พื้นที่มันต่ำจ้า
จ้ะพากันลุยน้ำไทย
เออ
ยายจอม
กัน
จ้า
ปลวกเป็นจั่งใดยาย ยายจั่งขึ้น
โอ้ยมันขึ้นเองมันค่อยกับว่าฮู้มันคือกันแหละเนาะมัน
มันขึ้นเอง
มันขึ้นเอง
ขึ้นมาเองเนาะ
ขึ้น
เจ้าของเขาเผาอยู่เจ้าของเขาตายสามปีละ
เออเจ้าของก็เผากับมันตาย เออ เออ
อ๋อเจ้า
สามปีให้สี่ปีเลย
อ๋อเจ้า
ถามเขาว่ากี่ปีแล้วมั้ง
นอนเฝ้าจอมปลวก
เขาบูชาย่าเขา
อืม
เออกันเจ้าของก็อยู่โอ้ยยังถอยยังเต็ม
นอนเฝ้าบูชาเอานี่
อ๋อ
วันเนาะบ่ค่อยก็เป็นน้องเขา
เวลาเขาถือเลขเขาให้คิวโอ้ย
อืม
อืม
เขาถือเขาเล่นเลขนำ
อืมเป็น
โอ้ ให้ให้หวยแม่นคัก
ยาเป็นหยังมันกับคงออกเลยได้
หม้องนี้
จ้า
โอ
ยาเขานั่นเออ้แต่ก่อน
แต่ก่อนเพิ่นว่าให้หม้องนี้ให้
อาจารย์แมว
ลองลอง
หวยแม่นคักบ่ยาย
ยังเจ้ามาใกล้เจ้าอาจารย์ป้อน
แม่นแม่นอีหลีแต่ก่อน
แม่นอีหลี
อาจารย์แมวอาจารย์
อืม
อ๋อ
แมวยังไม่ได้มานี่ Khon Surinร์
ยาเขาขุดมาไว้มันจะ ผมเป็น
ทีวี
คนสุรินทร์ทีวีครับ
ยานี่เลย
อาจารย์แมว
โอ้หลาย
ธรรมดาค่ะไปนั่งสวนมนต์นั่นมันก็สิไอ้มันสิแตกยอดขึ้นเรื่อยๆนี่มันเริ่ม มันบ่คือเจ้าของเขาอยู่เนาะเจ้าของเขาอยู่มันสิแตกออกไม่เรื่อยๆอันนี้มันก็อยู่คงที่คันพ่อใหญ่
อืม ครับ
เรายังอยู่มันสิมียอดใหม่ขึ้นมางาม
อืม
อันนี้ยอดมันก็อยากอันนั้นเนี่ย
เขาสวดมนต์เช้าเย็นเช้าเย็นเนาะต่อ
เออ เราเฮ็ดสวนมนต์เช้าดิเช้าแรงบัดนี้สวดมนต์แล้วก็สิตีกลอง ตีกลองเป่าแค้นได้บาดนี่
โอ
ทั้งข่อยก็ย้อน้ใส่อยู่นี่แหละ
อืม
โอ้
ขบวนขนาด
โอ้ยบ่รู้ตั้งแต่แรก
จักหน่อยก็สีซ้อเราสีซ้อเก่งเราเป่าแค้นก็เก่งพอสวด
จ้ะ
อ๋อ
มนต์แล้วเพิ่นก็จังสั่นล่ะเพิ่นคือแบบสิเป็นจังไดเป่าให้งูให้เงี้ยวเราละละเราก็ว่าเราอยู่กับงู
อืม อ๋อ เราเป่าให้งูฟัง
สิแม่นตัวเราเฮ็ดของเราก็คนบ่มีเมียก็บ่ฮู้จักอะเราบ่ค่อยไปสุงสิงกับผู้ใดดอก
อ๋อ
นอกจากว่านั่นแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ก็สิไปเล่นมวยนอกนั้นก็ไปเฮ็ดบุญนั่นแหละช่วงนี้
อืม อืม
ไกลปานใดก็ขี่จักรยานไป
อืม
อันนี้ ยังว่าให้โชคให้ลาบเนี่ยตะกี้เราอยู่นั่นมีโชคดูเนาะเราอันนั้นฟันกับฟันแม่นเจ้าของก็มีโชคดู
เนาะให้ละ
อืม เลาก็ให้หวยแม่น
ให้
อืม
ให้เราให้โชค
แม่นก็มีโชค
ครับ
ให้ลาภที่ได้อันเฮาที่ได้เฮ็ดหลังคาเฮ็ดหยังให้เนาะเฮาที่ได้บ่ต้องรอดเข้า
จังน้อยเราก็ว่าเออซื้อตัวนั้นตัวนี้เด้อแล้วก็อุ้ยเราเราถือดูได้บ่แม่นอันนั้นหมู่ข่อยก็ถือดูแต่เราอยู่น่ะเพราะว่า
อืม อืม
เพิ่นสวดมนต์นะเพิ่นสวดมนต์เพิ่นอันนั้น
อืม อืม ครับ
วัน
มันทำเอาดิ
วันพระวันศีลนี่คันมือนั้นยังว่าข่อยกับบ่ฮู้บ่ได้ตักข้าวไว้ให้เด็กน้อยมันตักก่อนบัดนี้ก็เลยว่า
อืม
อุ้ยบ่แม่นเด็กน้อยกินแล้วบ่คันข้าวคันข้าวกินแล้วอย่าเอามาใส่กูได้บ่แม่นของเล่นได้ของไหวว่า
อืม ครับ เดี๋ยวยายจะพาไปดูจอมปลวกนะครับคุณผู้ชม อืม
ต้อง
ตรงนี้บ่ยาย จอมปลวกอยู่หลังบ้าน โอ้ ตรงนี้จะมีธาตุด้วยตัวยาย
เออครับเอาไว้ลูกหลานแทนนั่นแหละหลาน
อืม
ลูกกับผัว
เป็นหลานยาย แล้วก็
ลูก
ลูก
ชาย
คนไหนที่นอนอยู่นี่เสียชีวิตธาตุอันไหน
นี่อันนี้ครับ
อันตรงกลางใช่ไหมยาย
เออกับพ่ออยู่นี่แล้วก็ลูกลูกชายลูกชายยายก็อยู่นี่
ตรงกลางนี้ อ๋อลูกชาย
เออกับผัว เออ
อ๋อ โอ้แต่ก่อนแต่ก่อนเขาก่อนเขาจะเสียชีวิตสามปีเขานอนอยู่ตรงนี้เลย
ผัวตาย เออ
เขานอนตรงไหนยาย
นอนตายอยู่ตรงนี้เลยแหละ
ฮะ
ตอนข้างๆนั่นนั่นแหละข้างๆพวกเออ
โอ้นอนอยู่ฝั่งนู้นนู่นฝั่งตะวันตกอ๋อเขาก็เสียชีวิตอยู่ตรงนี้เลย
ครับ อยู่ชีวิตอยู่ตรงนี้เลยนั่นแหละ
อืม
ก็ไปโรงพยาบาลเนาะ
เอาไปโรงพยาบาลสีขอบ่ยาย
ไปข้างหน้าเอาไว้ไม่ได้ดำติดบ้าน
เอาไปชลินทร์
สุรินทร์โอ้มันเกิดกี่ปีถึงใหญ่ขนาดนี้
โอ้ยตั้งแต่ข่อยยังน้อยตอนนี้ห้าสิบสามแล้ว
โอ้ตั้งแต่น้อยๆมาคอย
ฮะ
ค่ะ
ใหญ่ก็ขึ้นก็ขึ้นแล้ว
แต่แต่ก่อนไม่ได้ใหญ่
ตอนนี้
อืม
ขนาด
รุ่นนี้รุ่นนี้
เออ
นี้
รุ่นนี้ยังนี่เป็นน้องน้อย
บ่
เออแต่ก่อนมัน
อ๋อ
อืม
ตั้งแต่เล็กๆเลยตอนนี้มันเล่าห้าสิบสามแล้วเนาะห้าสิบสามห้าสิบสี่ล่ะ
ห้าสิบสาม อ๋อ
ปวกจอมปลวกนี่นะ
จ้าแต่แต่กี้บ่ได้ใหญ่ทำนี่เนาะแต่
โอ้ นี่เด้พระ เต็มอยู่นี่
เออฝาก
นั่นได้
กี้
ก็ยังอยู่อ่ะ
หอยไว้นั่นมันเรือนั่นเรือ
หืม
แต่กี้น้อยๆนึงไหนบ่ได้ใหญ่ไปอันนี้แต่กี้
ลูกหลาน
บ่
แถวนี้มัน
น้อยๆกันค่อยขึ้นค่อยขึ้น
แถวนี้จะเป็นที่วาง
อืม
ที่วางพระนี่นี่ตรงนี้มา
เขาก็แขนนั่นไว้
อืม
หมดแล้วแต่ก่อนมีแต่แค่นี้เอง
แขนลอยแขนยังไว้
เดี๋ยวนี้ว่าจะเอาผ้าเจ็ดสีมาผูกอยู่
อืม โอ้ ใหญ่แห้ง
จ้า
ครับ คนที่เพิ่นเสียเพิ่นนอนอยู่พูนบ่
จ้านอน
นอน
เออ
อยู่โน้น
นอน
ยังแบบนั้นนั่น
ค่ะนอนอยู่โน้น
ไอ้ขอไปเบิ่งเตียงเพิ่นแหน่ซั่น
แหละ
จ้าจ้านี่
นะ
เออเป็นเตียงอยู่
อยู่ตัวนี้
แต่ว่าได้อยู่บ่ได้
วังนั้น
มันมีไม่ประทันมีไฟเรือ
อันนั้น
อืมใหม่ก็บ่ทันรื้อออกตอนเพิ่นนอนเพิ่นเสียชีวิตตรงนี้เนาะเจ้าของเพิ่นได้สามปีแล้วบ่
สี่เขาสี่ปีเลยได้เนาะ
สิเข้าสี่ปีแล้ว อืม เสียเมื่อตอนปีหกสองอู้ใหญ่แห้งอีหลีจอมปลวกนี่ใหญ่แห้ง
มันตรงตรงกลางนี่เป็นหน้าคนเลย
ฮะ
เป็นคล้ายๆหน้าคนเลยนะ
คล้ายๆหน้าคนเนาะ
ก็
ต้อง
อืม
สิเป็นคือนี่แหละนี่เห็นไหมนี่
ต้องต้องต้องทางนู้น
ครับ
แต่ละแต่แต่ละแง่งนี่มันเหมือนกับบริวารแกทั้งนั้นแหละนี่
อืม อืม
มองดีๆจะจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างเลย
ครับ
จะมีเหมือนหัว
เหมือนหัวคนเหมือนอะไรฮะ
อันนี้เหมือน เหมือนเหมือนหัว
เออ
พญานาคเหมือนงูใหญ่อันนี้ใช่อันนี้ตรงนี้ท่าน
เออเหมือน เหมือนงูใหญ่ ครับ เหมือนหัวงูออกมา
จ้าอันนี้จะเป็นเหมือนคอเขาส่องออกมาอย่างนี้
อ๋อ
ก็แล้วแต่จินตนาการเนาะแต่เรามองเป็นอย่างนี้นี่แต่ละแง่งจะมีเหมือนบริวารน่ะ
ครับ
อยู่หลายรอบหลายหลายรอบเลยนี่
อืม
อันนี้เหมือนหัวหัวงูใหญ่เลยนะนี่
ครับ แม่น
เหมือนหัวพญานาคเลยไหนเพราะว่าเป็น
สมัยแต่ก่อนนี่เพิ่นให้เลขให้หวยนี่แม่นคักอีหลีบ่
โอ้ย เราฝันนี่เราเสียนันแล้วก็
อ๋อ
แกจะมียายาโบราณเนาะยารากไม้แต่ก่อนเต็มอยู่โน่นน่ะ
ครับ ครับ อ๋อ
เอ่อยารากไม้ยาฝนเวลาโดนงูกัดโดนอะไรเดี๋ยวแกจะฝนทาเจ็บท้อง
อืม
เก็บท้องเก็บหยัง
อืม
เจ็บท้องเจ็บหยังน่ะ แกจะกินยาเนี่ย เอาผลให้ลูกให้หลานกินก็จะ
เจ้าของจอมปลวกนี่เนาะ
อืม
จ้า
ครับ
อืม
ก็บอกว่า แกบอกว่ายาผีบอก
อืม
อ๋อ
จ้า
แกอายุจักปีล่ะตอน
ตอนนั้นเราจักปีหรือพ่อใหญ่
ตอนแกเสีย
ชิบแล้วเจ็ดชิบแล้วบอก
เจ็ดสิบกว่าแล้วเนาะเฮาบ่ได้อันนั้น
เจ็ดสิบกว่าอ๋อ
จริงเด็กปีใครเอวได้จริงจริงก็คือ
ชื่อคุณ
ตัวนี้ซ้อซ้อโอ
ภาษาครับนะครับเด้อ
้ซ้อเพิ่น
ซอเพิ่น
ซ้อใส่ปิ๊บสมัย โอ้รับผลิตเองด้วยตัวนี่
จ้าไออันนี้ก็หนัง อันอันนี้หนัง อันนี้เราไว้เฮ็ดกลอง
อืม
อ๋ออันนี้ซอเพิ่นเนาะ
ซ้อเพิ่นเนี่ย โอ้เอาปิ๊บเฮ็ดสุดยอด สุดยอดอะ
หนังวัวหนังวัวแก
เคยเคยอะไร
สาธุสาธุเด้อ
มาไว้สำหรับทำกลอง
สาธุเด้อโอ้
อันนี้แกจะสะสมไว้เวลานั่นแกก็จะมาทำกลอง
แต่ช่วยพอกันนี้กันแน่เลยคือดอก
โอ
อันนี้
้
แห้งแล้วแก
หนังงัว
ได้ดอกได้แต่พูด
อืม
พอดีแก
ได้เยอะพูดแต่ที่น้อย
มาเสียก่อนเนี่ยแกจะมามาล้างมาเช็ดแล้วก็ก็จะมาตีทำเป็นกลอง
อ๋อ อ๋อ
แกชอบ แกจะเป่าแคนตีกลอง
ครับ
หลังจากที่สวดมนต์เสร็จ
ครับ
เสร็จแล้วก็จะสี
อืม
สวดมนต์กัน
ซอ
อ
ทุกวันทุกืวัน
ม
แล้วก็บางวันแกก็จะเป่าแซกโซโฟนแ
นั่นแหละ
โอ
กแกเป่า
้
แกเป่าเก่งนะ
ครับ เหมือนหน้าคนเลยตรงนี้เหมือนหน้าเนี่ย
เห็นแต่ว่าแกแก่แต่ว่าแกมีความสามารถด้านนี้
ครับ
อันนี้กลองไม่รู้อยู่กับใครกลองอุ้ยแกแกตีกลองเวลาเล่นตีกลองนะ
อืม
nhưng ở đây chỉ tôn tôn o trên lá tôn
อื ม
เออคอย
tay phải tôn o có có ai nó đón này đúng phải cho anh
อยู่ทั้ง ได้เฮือนได้ยินไป ก็อดเต้นบ่ได้แหล้วเราตีกลองเป็นทุกอย่าง
อืม ครับ
cứ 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 cứ
เป็นนักดนตรีเนาะ
จ้าอันนี้แต่ก่อนตรงนี้แกห้อยพระไว้หมดเลย สุดสายนี่แต่ว่าพอแกเสียแล้ว
อืม โอ้ พระเราก็หลายตัวนี่
หลายแต่ก่อนสุดราวนี่เลยนะแล้วแต่ว่าคนไหนชอบอันนี้ที่ที่ได้ห้อยก็ของแกแหละ
อืม
แต่ก่อนแกจะ เนี่ย แต่ก่อนจะเป็นสีนี้หมดแล้ว แล้วแต่ว่าเราดวงใครดวงมันเนาะ
อืม
เป็นพระที่หายากก็เยอะ อันนี้พระหายากนะมันเป็นของเนี่ย
อืมสมัยเรา โอ้คงพระนี่คงสิของแท้เบิดล่ะนี่
แกจะสะสมไว้
บ่น่าสิแม่นของเทียมดอก
พอแขวนสักองค์บ่ได้บ่ครับ
เย็บเอาค่ะ อยากได้เอาเลย
โอ้ ของเก่าโบราณแกของหลายแฮงเนาะ
อุ้ยอันนี้ตะกี้ยังว่าสุดเล่าวนี่ผู้ใดมากก็เห็น
อืม
คอยก็เรียน มีตั้งแต่สมัย ตอนที่แกตายแกสิมกไว้ทั้งนั้นเหรียญ
อืม
อุ้ยเหรียญสมัย ที่เหรียญหายากอ่ะมีสตังค์
เรียนหายากๆอยู่นี่หมด
มีหมด
อ
สืตังค์แดงมีมีหมดแล้วก็แบงค์ยี่สิบ
ม อืม ครับ
อย่างอะไรก็มีแรงเรียนข้างสมัยเริ่ม
ของคอยได้ ได้แบงค์ยี่สิบแบบแกไม่ได้ใช้เลยนะแบงค์แบงค์ยี่สิบรุ่นเก่า
อืม
เขียน
มันจะอยู่ในกระเป๋าก็บอกว่าอุ้ยพ่อใหญ่ข่อยก็ว่าในเด้อมันอยู่บ่องใดพอไปดูในกระเป๋านั้น
ล่อเอาไป
เห็นเป็นปึกเลยได้อยู่ประมาณห้าหกร้อยละมั้งแต่ว่าเราไม่ได้ใช้ไง ก็เอาไปออกค่าโรงพยาบาลให้แกก็คือจะเก็บเงินตัวนั้นไว้ ตอนนี้ก็แบ่งลูกหลานไปแต่ว่าก็เก็บไว้บนบ้านอยู่เยอะอยู่มันเป็น มันเป็นแบ่งแบ่งหายากแบ่งยี่สิบสมัยตะกี้เป็นแบ่งแบบ มันจังไหนมันมีคือมีกะ
รอ่าพ่อรอเก้าบ่
จ้าของพ่อรอเก้าที่มันหายากแหละมันบ่ค่อยมีแล้วเดี๋ยวนี้
ครับ
อืม
แล้วก็เหรียญสมัยรุ่นศูนย์เก้ารุ่นนี้อย่างนั้นเหรียญบาทใหญ่ๆ
โอ้ผมไม่ทันแล้วอย่างนั้น
แล้วก็ เออไม่มี
อันนี้ก็หลวงพ่อคูณไม่ใช่บ่
ค่าหลวงพ่อคูณ
อ๋อ หลวงพ่อคูณ
ก็จะมีผ้านอน แต่ว่าผ้านอน ขอเพิ่นไปไว้อยู่เทั้งเฮือน มีผ้านอนมีอันนั้นเพราะว่าคันว่างไว้นี่มันเพราะว่าจอมปลวกเพิ่นก็สิมาอันนี้หมดนะ
เคลือบเบิดเนาะ
จ้าแตะกี้พุ่นอยู่
แกแกแกทำหิ้งพระไว้นี่เลยนี่
นี่ก็หลวงพ่อ
จ้าพุ่นพุ่นแล้วนี่นี่เคียงเก้าพุ่นพระก็จะอยู่
แล้ว ครับ
พระดีๆสิถมอยู่ในนี่แหล้วเนาะจอมปลวก
ตรงนั้น จ้าจิโถมอยู่นี่นี่แหละเพราะว่าพุ่นอ่ะ ฐานนี่เด่นยังเห็นแขนอยู่เนี่ย
จอมปลวกออกอืม
จ้าเห็นแขนพระอยู่
ครับ ครับคุณผู้ชม
ตะกี้แถวนี้บ่มีหยังดอกมีแต่ห่างไม้เพิ่นมีเบิดยาวไปถึงนู่น
อืม
นี่ อันนี้ก็ถมทิ้งหมดเลยนี่ แต่ก่อน
อืม
แกไปทำบุญที่ไหนจะได้อย่างนี้มา
อืม
มาแล้วแกก็มาวางนี่ วางไว้หมดเลย ไปทำบุญแกชอบทำบุญ
อืม พระเยอะมาก
เยอะค่ะ เยอะ แล้วเหรียญเก่าๆก็เยอะเหมือนกันนะได้เยอะได้ไว้เยอะอยู่ของแกเหรียญสมัย
ข้างใน อืม
เหรียญห้าเหรียญห้าสมัยกี่ สมัยไหนสมัยที่มันจะเป็นเหรียญแบบกี่เหลี่ยมอะนะเหรียญหามันเป็นเหรียญอะ
อืมอืมอืมเหรียญหาสมัยเก่า
สมัยเก่าที่เป็นเหลี่ยมอะกะ
เปลี่ยนเหลี่ยม
ก็ยังได้ได้ได้
อืม เหรียญฮู้มีบ่เหรียญแบบฮู้ๆอืม
เหรียญฮู้มีสตางค์แดงคอยเอาแขนให้เด็กหน่อยได้หลายได้ไว้หลายอยู่
อืม
แล้วก็แบงค์เก่าๆแกสะสมแบงค์แบงค์สิบอะแบงค์สิบเก่าๆก็เยอะนะ
ครับ
แบงค์สิบเป็นเป็นแบงค์สิบเก่า แต่ว่าแกไปนั่นมาเหมือนกับ แกไป แกไม่ใช้อ่ะแกเก็บไว้สะสมไว้เป็นปึกอะ
ครับ อืม เยอะ อ่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาขอโชคขอลาภกันเนาะ เดี๋ยวรออาจารย์แป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวรออาจารย์แป๊บหนึ่ง ขอโชคขอลาภให้จอมปลวกใหญ่ยักษ์อีหลีครับ เพราะว่าเจ้าของเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วประมาณสามปีแล้วนะครับเจ้าของจอมปลวกนี่ แต่ก่อนนี่สิมีงูมีหยังเยอะแยะไปหมดตรงนี้นะครับ เมื่อเดือนที่แล้วนี่เขาบ่ได้เลยตรงนี้ งูจะเยอะ แต่ว่าตอนนี้น้ำลดแล้วนะครับ เห็นบ่เลขยายถืองามบ่บัดเทื่อนี้พี่น้อง
ถ้าถูกให้มันเป็นความจริงเนาะ
ครับขอให้เป็นความ
พอได้ได้ทุกคนนะ
พอได้สุคน
จ้ะ
สาธุยายพอได้ค่าขนมเนาะ
จ้ะ
อาๆๆ
ไปได้แต่ค่าขนมได้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วกันแม่นออกมาเนาะ
ครับ สาธุยายอุ้ย405เนาะ
จ้ะ
อืมๆๆๆๆอาโอเคยายโอเค สวัสดีครับผม แฟนช่อง YouTube Khon Surin T V นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้น้ำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดน้ำครับโลกคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin T V ครับผมก็ขอบคุณหลาย ๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณครับ